คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
ครับสวัสดีครับมาพบกันแล้วกับช่องตี๋หิดติดปั่นนะครับวันนี้ก็ มาตะลุยกันกับตลาดน้ำไทยๆครับกับเกม Thai River Wonder นะครับท่านผู้ชมมาดูกันว่าวันนี้ตลาดน้ำของเรา พร้อมแจกขนาดไหนแล้วก็มีอะไรมาขายกันบ้างนะครับวันนี้เอาละเดี๋ยวพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลยครับท่านผู้ชม เอาละกดเริ่มเกมครับ มาเป็นเรือใช่นะครับอัตราการแตกครับโอ้โหมาดูกันดีกว่าว่าอันไหน มีปลาหมึกเยอะสุดนะมีมะม่วงใช่ไหมชมพู่ครับไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม มีการสะสมตัววายนะครับเป็นการแตกแบบซ้ำนะครับ scatter 4ตัวครับและซื้อ free spin ได้เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงครับวันนี้ต้นทุนอยู่ที่ 3,017 บาทครับและเราเล่น bet ละ30 บาทเลยนะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไง จะแตกหนักขนาดไหนหรือว่าจะหมดตัวนะครับวันนี้ต้องมาลุ้นมาเชียร์กันเลยครับท่านผู้ชม อุ้ย โอ้มีวีแววว่าเราวันนี้จะมาแล้วผู้ชมนะโอ้ยดอกนี้ โอ้บันเทิงอะถ้าตัววายแบบนี้บันเทิงครับท่านผู้ชม ดอก2ดอก3เหมาจอครับ ดอก4มาไหมโอ้ยมะม่วงเรา โอ้โหไม่ต้องเล่นแล้วท่านผู้ชมถ้ากดเป็นดอกแรกแล้วเป็นอย่างนี้ <laughs> ถ้าดอกแรกแล้วเป็นอย่างนี้อย่าบอกนะ scatter มาด้วย scatter มาไหม โอ้โหยัง ยั้งอยู่นะ scatter มานะท่านผู้ชมแตกดอกนี้มาเท่าไหร่ mega win มาแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โห spin แรกก็บันเทิงแล้วท่านผู้ชม super mega win มาแล้วฮะ โอ้จัดหนักจริงๆ 2,000 แล้วครับท่านผู้ชม 3,000 4,000 5,427 บาทครับรางวัลเปิดฉากให้เรา โอ้โหเป็นต้นทุนให้เราเล่นนะเดี๋ยวดูกันว่าเราจะสามารถต่อแต้มเพิ่มไปได้หรือเปล่าหรือว่า จะชะงักแล้วหยุดที่ตรงไหนนะท่านผู้ชมนะวันนี้เราจะเล่นกันประมาณ10นาทีครับมาดูกันว่า10นาทีเนี่ย จะสร้างกำไรให้กับเราได้เท่าไหร่นะครับ วันนี้ใครเข้ามาลุ้นมาเชียร์กับพี่ตีเนี่ยยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับท่านผู้ชม เอาละก่อนอื่นเลยครับพี่ตีขอฝากเตือนเอาไว้สักเล็กน้อยครับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ตามนะเด็กต่ำกว่า18 ปีควรมีผู้ใหญ่คำแนะนำนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจครับช่องตี๋ติดปั่นของเรากันด้วยนะครับวันนี้มาแบบจัดหนักจัดเต็มจริงๆโอ้โห spin แรกก็ เต็มเต็มแล้วนะผู้ชมใครที่พลาดคลิปนี้นี่โอ้โห น่าเสียดายมากๆนะครับไม่รู้เลยว่าเกมไหนดีเกมไหนเด็ดนะเกมนี้คือเด็ดจริงๆฮะ spin แรกคือแตกมา 5,000 กว่านะครับครึ่งหมื่นแล้วนะผู้ชม ท่านผู้ชมนี่เบิกปุ๊บนี่รวยเลยนะ 5,000 นี่ไม่ใช่น้อยๆนะ สำหรับใครที่อยากเข้ามาแล้วแบบแตกรัวแตกมันๆแบบนี้นะครับต้องเล่นกับของแท้นะครับของแท้ของเราที่เราเข้าเล่นวันนี้ก็คือ Slot2Play ครับแหล่งรวมความบันเทิงรวมความมันนะครับจากหลากหลายค่ายหลากหลายแนวนะผู้ชมเป็นของแท้ของจริงนะครับคนจริงจากต่างประเทศนะครับไม่ผ่านเอเย่นไม่ผ่านคนกลางไม่ผ่านอะไรทั้งสิ้นนะครับ ต่างประเทศเข้าไตยังไงเราไตอย่างนั้นเลยนะครับผู้ชมสำหรับ Slot2Play ครับไม่มีแค่ แบบ สล็อตอย่างเดียวนะมีเกมอย่างอื่นให้ท่านผู้ชมได้เลือกเล่นนะท่านผู้ชมเข้ามาดูกันได้นะครับเข้ามามันเข้ามาลุยไปพร้อมกันได้ครับแล้วก็ จะได้แบบมาเล่นเป็นเพื่อนกันนะครับพี่ตีก็ หวังแค่ว่าวิดีโอนี้นะครับท่านผู้ชมอย่าดูคนเดียวเด็ดขาดนะครับชวนคุณพ่อคุณแม่นะครับมานั่งลุ้นมานั่งเชียร์มานั่งดูไปด้วยกันได้ครับของดีของมันแบบนี้อย่าดูคนเดียวเลยนะครับท่านผู้ชม สามารถพิมพ์แชร์ประสบการณ์แชร์เทคนิคแชร์เกมมันๆกันได้นะครับท่านผู้ชมนะ วันนี้เราก็อยู่กับ Thai River Wonder นะครับตลาดน้ำของเรานั่นเองนะท่านผู้ชมตลาดน้ำแบบไทยๆแตกแบบรัวๆนะท่านผู้ชมนะแจกคนไทยแบบจัดหนักจริงๆฮะ โอเคตอนนี้ ต้นทุนกำไรเราลดมานิดหน่อยแล้วนะท่านผู้ชมนะ ดูซิว่าจะไปจบที่ตรงไหนนะครับ เริ่มดึงเหนียวนะครับแต่ว่า scatter ยังเห็นอยู่นะ scatter ดีไม่ดีเดี๋ยวผมจะซื้อ scatter ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ตอนนี้เรากดกันมาประมาณ5นาทีแล้วท่านผู้ชม กำไรของเราก็ยังอยู่ที่ 8,000 บาทนะก็ตีว่ากลมๆประมาณ 5,000 บาทนะครับถ้าหักต้นทุนออกไป มาเวลา scatter เริ่มมาให้เห็นทุกรอบแล้วนะครับเราต้องการ scatter 4ตัวนะ4ตัวเนาะ คุณป้าพายเรือนะครับ4ตัวนะครับ เหนียวเหนียวมากหลังจากแตกดอกแรกไปปกตินะครับท่านผู้ชมพี่ตีเนี่ยแนะนำเนาะ แนะนำถ้าแตกรางวัลใหญ่แล้วควรไปรีนะครับรีระบบนะออกเข้าใหม่ออก login ออกเอาออกให้หมดนะครับท่านผู้ชม แล้วไปเข้าใหม่นะครับเพื่อเป็นการรีนะครับรีแบบระบบบันทึกว่ามันเคยแตกนะท่านผู้ชม เพื่ออะไรเพื่อให้มันไม่แบบดึงกลับเยอะนะไม่ดึงกลับนะครับมันจะเป็นระบบของเกมนะท่านผู้ชมมีแตกบ้างมีดึงกลับบ้างนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าถ้าเราไปรีเนี่ยมันจะไม่บันทึกนะครับว่าเราเคยแตกแสดงว่าเราสามารถแตกซ้ำได้แบบรัวๆเลยนะครับท่านผู้ชมนี่เป็นเทคนิคนะแต่วันนี้พี่ตีไม่ได้รีครับท่านผู้ชมพี่ตีมาเล่นให้ดูกันแบบจะเล่นแบบจะหนักจะเต็มเลยทีเดียวนะครับมาไม่ได้ scatter นึกว่าจะมา มาเถอะมาเถอะ ยังไงก็ปิดท้ายเราหน่อยเอาเรียบร้อยครับนี่ครับ โอ้โหมาเองด้วย12 free spin ครับท่านผู้ชม scatter แตกเองฮะกดเริ่มเลย เอาละเริ่มมา ตัวคูณจะเพิ่มขึ้นตาม เขาเรียกอะไร combo นะครับท่านผู้ชม นี่ คูณขึ้นไป ยิง combo ยาวตัวคูณยิ่งขึ้นเยอะนะครับ ดูซิว่า12 free spin จะแตกได้เท่าไอ้รอบแรกที่เราแตกหรือเปล่านะครับ ผมว่าไม่เท่าแน่นอนเลย เพราะว่ามันไม่มีตัวกรอบทองนะผู้ชมไม่มีตัวกรอบทองมาเสริมนะครับแต่มีตัวคูณนะผู้ชมอาจจะสู้ได้ก็น่ามีลุ้นอยู่นะครับ อย่าบอกนะ scatter 180อ่ะ โอ้โห โอ้โห โอเคเลข10มาช่วย ตอนนี้แตกอยู่ที่454นะครับ ผักกาดของเรา ต่อด้วยมะม่วง ต่อด้วยตัว J โอเคโอเคยังได้อยู่ยังได้อยู่ โอเคครับรางวัลก้อนโตดอกนี้เท่าไหร่ คูณ9นะ939 บาทนะผู้ชม ดอกสุดท้ายขอสวยๆไม่สวยซะแล้วฮะท่านผู้ชมรางวัลรวมครับสำหรับ scatter ของเราอยู่ที่ 1,332 บาทครับก็ไม่น้อยนะผู้ชมนะ ไม่น้อยนะครับเอาละเดี๋ยวเราไปต่อสักเล็กน้อยครับ ดูสิว่า10 นาทีนี้จะสร้างกำไรให้ท่านผู้ชมได้เท่าไหร่นะครับผู้ชมไม่มีการตัดต่อนะครับ10 นาทีคือ10 นาทีนะครับไม่มีการแบบตัดช่วงหรืออะไรทั้งนั้นนะครับอาจจะมีเทคนิคครับใช้เทคนิค double touch เนาะ double touch เป็นการ respin เหมือนกันนะท่านผู้ชมนะเป็นทำให้แบบ spin มันรัวนะครับรัวรัวรัวแล้วมันลวนพอมันลวนปุ๊บมันจะเริ่มแตกมั่วนะครับพอแตกมั่วรางวัลใหญ่จะมาทันทีครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นเทคนิคลับเลยนะท่านผู้ชมนะลองไปจัดกันได้ครับอุ้ยมะม่วงโอ้โหมะม่วงนึกว่าจะมา ไม่รู้ว่ามะม่วงหรือเปล่าเห็นเหลืองๆนึกว่ามะม่วงไปก่อนเลยนะครับน่าจะมะม่วงนะครับท่านผู้ชม เอาละยังไงยังไง ยังไงฮะ ถ้าไม่แตกนะครับเราจะไปหยุดกันที่ประมาณ8,000 นะครับท่านผู้ชม เพื่อให้เราได้กำไรประมาณ 5,000 บาทนะครับ ตัวอะไร ตัวคิว เฮ้ยเฮ้ยวีแววดีวีแววดี วีแววดีอย่างนี้ นี่มาแล้วมาแล้วฮะอาจจะถึง 9,000 นะเนี่ยอาจจะถึง 9,000 นะฮะ เอ้ยโอ้โห อีก400ถึงไหมถึงไหมเลข10ลงมา ถึงไหมล่ะถึงไหมล่ะอ้าว ถึงสิถึงสิ อีก300 บาทครับท่านผู้ชมมีลุ้นว่าเราจะได้กำไร 6,000 บาทเลยนะ มาไหมขอยาวๆแบบเมื่อกี้หน่อย โอ้น่าเสียดาย เริ่มดึงกลับแล้วท่านผู้ชม ต้องหยุดแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหใครดูมาถึงตอนนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะชวนพรรคพวกชวนเพื่อนๆมาดูกันเยอะๆนะครับมาลุ้นมาเชียร์ด้วยกันนะครับ โอ้ยดอกนี้สวยสวยเลยสวยเลย scatter เอ้าอย่าบอกนะ scatter อีกตัวนึงอ่ะ นี่ผักกาดผักกาดมาแล้วจ้าผักกาด อะไรครับก็ โอ้โหเงียบเลยจบเลย ยังไงฮะ หมดแน่เลยหมดแน่ หมดแน่แน่ โอ้โหเงียบแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราต้องหยุดแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวหยุดที่ประมาณ 8,000 บาทนะครับท่านผู้ชม ไม่แตกแล้ว ไม่แตกแล้วฮะ โอ้โห ผมว่าพอดีกว่านะท่านผู้ชมพอดีกว่านะครับ เราไปดูกำไรกันเลยครับวันนี้ครับท่านผู้ชมวันนี้ได้กำไรมา 5,196 บาทท่านผู้ชมครึ่งหมื่นจริงๆแล้วครับวันนี้เปิดเกมมาก็ครึ่งหมื่นแล้วท่านผู้ชมนะแล้วก็ตีบวกขึ้นมาเล็กน้อยนะครับเราวันนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Slot2Play แล้วก็ ช่องของเรานะครับตี๋ติดปั่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ